หลังจากที่เราได้ทำการตั้งค่าเบื้องต้นสำหรับ Home Assistant ไปแล้ว ในวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักและเรียนรู้วิธีการใช้งาน esphome กันครับ esphome เฟิร์มแวร์ที่จะทำให้เราสามารถตั้งค่าและควบคุมอุปกรณ์ที่ใช้งาน ESP8266 หรือ ESP32 ได้โดยง่ายผ่าน Home Assistant ไม่ว่าจะเป็นไฟอัตโนมัติ การอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ รวมถึงการควบคุมอุปกรณ์อื่น อย่างเช่น Sonoff ซึ่งในวิดีโอนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาใช้งานตัว esphome ร่วมกับ NodeMCU ESP8266 บอร์ดแรกๆสำหรับโปรเจกต์ IoT ของหลายๆ คน และ Sonoff Basic R2 อุปกรณ์ที่ติดตั้งง่าย มีราคาไม่แพง และสามารถควบคุมเปิดปิดไฟผ่าน Wi-Fi ได้ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นกับระบบ Smart Home โดยเราจะเริ่มจากการติดตั้ง Add-on esphome ลงบน Home Assistant ของเราก่อนครับ ที่การตั้งค่าไปที่ Add-on Add-on Store แล้วค้นหา esphome จากนั้นคลิกเข้าไปที่ esphome อันแรกครับ ส่วนสำหรับการจัดการอุปกรณ์ ESP8266 และ ESP32 กด Install ที่ Show in Sidebar กดเปิดเพื่อให้ esphome ของเราแสดงขึ้นบนแถบเมนูด้านซ้าย จากนั้นกด Start ได้เลยครับ เมื่อเราทำการติดตั้งตัว esphome เรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มที่การใช้งาน esphome ร่วมกับ NodeMCU ESP8266 ซึ่งในวิดีโอนี้ผมก็จะนำมาใช้งานเป็นการอ่านค่าจากตัวเซนเซอร์ DHT22 ที่เป็นเซนเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นนำค่าที่ได้มาแสดงบน dashboard ของ Home Assistant ครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ NodeMCU ESP8266 สาย Jumper Female to Female Sensor DHT22 สาย USB Micro B โดยเราจะมาทำการเชื่อมต่อ NodeMCU ESP8266 กับตัว DHT22 กันก่อนนะครับ ใช้สาย Jumper จำนวน 3 เส้น เส้นแรกเชื่อมต่อที่ 3V3 ของ NodeMCU และอีกด้านหนึ่งเชื่อมต่อกับ VCC ของ DHT22 เส้นที่ 2 เชื่อมต่อที่ขา G ของ NodeMCU อีกด้านหนึ่งเชื่อมต่อกับ GND หรือกาวของตัว DHT22 ครับ และเส้นที่ 3 เชื่อมที่ D5 อีกด้านหนึ่งเชื่อมที่ DAT ครับ เมื่อเชื่อมต่อ NodeMCU ESP8266 กับตัว DHT22 เรียบร้อยแล้วนำสาย USB Micro B เสียบเข้ากับ NodeMCU และอีกด้านหนึ่งที่เป็น Type A เสียบเข้าที่พอร์ต USB ของ Raspberry Pi ที่รัน Home Assistant อยู่ได้เลยครับ กลับมาที่หน้า Home Assistant Server คลิกที่ esphome ที่แถบเมนูด้านซ้าย เมื่อเข้ามาแล้วให้กด New Device จากนั้นกด Continue ทำการตั้งชื่ออุปกรณ์ตามต้องการจากนั้นกด Next เลือกอุปกรณ์ที่จะทำการติดตั้ง Configuration โดยในที่นี้เราใช้เป็นตัว ESP8266 กด Skip จะเห็นว่าจะมีหน้าต่างไฟล์ YAML แสดงขึ้นมานะครับ ซึ่ง YAML เป็นภาษาที่ใช้ในการเขียนไฟล์กำหนดค่า มีการเขียนที่เรียบง่าย และก็มนุษย์สามารถเข้าใจได้ง่ายครับทำการกด Edit ก็จะเห็นว่ามีส่วนที่กำหนดค่าต่างๆ ไว้แล้ว และส่วนที่เราจะต้องทำการแก้ไขเพิ่มเติมนั้นก็จะเป็นส่วนที่ Wi-Fi ครับทำการใส่ข้อมูลชื่อ Wi-Fi ตรง SSID และใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ตรง Password เสร็จแล้วมาที่ด้านล่างเพื่อเพิ่มการตั้งค่าสำหรับตัว DHT22 ครับ โดยสามารถใส่ตามนี้ได้เลยครับ ก็จะมีส่วนเซ็นเซอร์ใช้เป็นแพลตฟอร์ม DHT กำหนดโมเดลเป็น DHT22 กำหนด GPIO ของ NodeMCU ที่เชื่อมต่อกับตัว Data Pin ของ DHT22 ส่วนชื่ออุณหภูมิและความชื้นที่ส่งให้ตัว Home Assistant และตั้งค่าให้มีการอัปเดตข้อมูลทุกๆ 60 วินาที และอีกส่วนที่เพิ่มก็จะเป็นการเปิดใช้เว็บเซิร์ฟเวอร์สำหรับตรวจสอบสถานะบอร์ด และกำหนดพอร์ตเป็น 80 สำหรับเว็บเซิร์ฟเวอร์ เสร็จแล้วกด Install ที่มุมขวาบน จะมีข้อความถามว่าต้องการติดตั้งไฟล์ YAML บนอุปกรณ์ของคุณอย่างไร โดยจะมีเป็นแบบ Wireless ผ่าน USB ของคอมพิวเตอร์ที่เปิด Home Assistant Server อยู่ ผ่าน USB ของคอมที่รัน ESPHome Dashboard อยู่ก็คือ Raspberry Pi ของเรานั่นเองครับ แล้วก็จะเป็นการดาวน์โหลดด้วยตัวเอง ตรงส่วนนี้ก็จะเลือกเป็นผ่าน USB ของ Raspberry Pi ครับ ซึ่งเราได้ทำการเชื่อมต่อไปแล้ว จากนั้นเลือก USB Serial เป็น /dev/tty USB 0 ครับเมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วก็จะแสดงค่าอุณหภูมิและความชื้นมา ทำการกด stop และกดกากบาทมุมซ้ายออกมาครับ จะเห็นว่าไฟล์ YAML ของเราเปลี่ยนจากออฟไลน์เป็นออนไลน์แล้ว แต่ข้อมูลของเราเนี่ยจะยังไม่แสดงบนหน้า Overview นะครับ แต่เราสามารถกดที่ Visit เพื่อเปิดหน้า Dashboard เพื่อดูข้อมูลอุณหภูมิและความชื้นได้ครับ หากต้องการให้ข้อมูลแสดงบนหน้า Overview ให้เรามาที่การตั้งค่าเลือก Device and Service เมื่อเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นชื่ออุปกรณ์ของเราที่เป็นการใช้ ESPHome แสดงอยู่ ให้กด Config ครับ จากนั้นกด Submit และกด Finish กลับมาที่หน้า Overview จะเห็นว่ามีส่วนของ ESPHome ที่เป็นข้อมูลอุณหภูมิและความชื้นแสดงขึ้นมาแล้ว โดยหน่วยของอุณหภูมิตอนนี้จะเป็นองศาฟาเรนไฮต์อยู่ เราสามารถคลิกเข้าไปทำการตั้งค่าเปลี่ยนเป็นองศาเซลเซียสได้ครับ และสามารถตั้งค่าความละเอียดของข้อมูลที่แสดงได้ด้วย เมื่อทำการตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดอัปเดต เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โดยในการรับส่งข้อมูลในส่วนนี้ไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ต หากอุปกรณ์และก็ Home Assistant ของคุณอยู่ในเครือข่ายเดียวกัน ซึ่งเป็น Local Network แต่ในกรณีที่มีการใช้อินเทอร์เน็ตก็จะเป็นการเข้าถึง Home Assistant จากภายนอกบ้านนะครับ ซึ่งเป็นเครือข่ายจากภายนอก ต่อไปก็จะเป็นส่วนการใช้งาน ESPHome ร่วมกับ Sonoff Basic R2 ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีดังนี้ครับ Sonoff Basic R2 USB UART Converter UC00C สาย Jumper Male to Female สาย USB Micro B แล้วก็ Pin Header ที่เป็นแบบ Male โดยเราจะทำการแกะตัวบอร์ดด้านในของ Sonoff ออกมา เพื่อทำการแฟลชเฟิร์มแวร์ ESPHome ก่อน จะเห็นว่าตัวบอร์ดด้านในจะไม่มีตัวพอร์ตสำหรับการเชื่อมต่อ USB มา เหมือนกับตัว NodeMCU นะครับ จะมีเพียงขาที่เป็น pin TX RX มาให้ ดังนั้นเราจำเป็นต้องทำการบัดกรีตัว pin header สำหรับไว้เชื่อมต่อก่อน เมื่อเราทำการบัดกรี pin header เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนต่อมาเราก็จะทำการเชื่อมต่อตัว Sonoff เข้ากับตัว UC00C โดยใช้สาย jumper ทั้งหมด 4 เส้น สายแรกเชื่อมต่อที่ 3V3 ของตัว Sonoff อีกด้านหนึ่งเชื่อมต่อที่ VCC ของตัว UC00C สายที่ 2 เชื่อมต่อที่ RX ของ Sonoff อีกด้านหนึ่งเชื่อมต่อที่ TX ของ UC00C สายที่ 3 เชื่อมต่อที่ TX ของ Sonoff อีกด้านหนึ่งเชื่อมต่อที่ RX ของ UC00C และสายที่ 4 เชื่อมต่อที่กาวของ Sonoff อีกด้านหนึ่งเชื่อมต่อที่กาวของ UC00C ที่ UC00C เลือกเป็น 3v3 เมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนำสาย USB Micro B เสียบเข้าที่พอร์ตของ UC00C อีกด้านที่เป็น Type A เสียบเข้าที่ช่อง USB ของ Raspberry Pi ที่รันตัว Home Assistant อยู่ได้เลยครับ มาที่ Home Assistant Server คลิกที่ esphome ตรงแถบด้านซ้าย กด New Device ที่มุมขวาล่างแล้วกด Continue ทำการตั้งชื่ออุปกรณ์ตามต้องการจากนั้นกด Next เลือกอุปกรณ์ที่จะทำการติดตั้ง Configuration โดยในที่นี้เราก็ใช้เป็นตัว ESP8266 ครับ โดยจะเห็นว่ามีไฟล์ YAML แสดงขึ้นมานะครับ กด edit ครับ เมื่อกด edit เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามีส่วนที่กำหนดค่าต่างๆ ไว้แล้วเหมือนกัน ก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะมาแก้ตรงส่วนของ Wi-Fi นะครับ SSID ก็จะเป็นชื่อ Wi-Fi แล้วก็ตัวรหัสผ่านของ Wi-Fi ก็จะเป็น password ครับ เสร็จแล้วก็มาที่ด้านล่างเหมือนเดิมครับ เพิ่มการตั้งค่าสำหรับสวิตช์ควบคุมรีเลย์แพลตฟอร์มเป็น GPIO pin ที่ใช้เป็น pin GPIO 12 สำหรับควบคุมรีเลย์ใส่ชื่อของสวิตช์กำหนด ID ของสวิตช์ต่อมาอีกส่วนที่เพิ่มก็จะเป็น status ของ LED pin number เป็น GPIO 13 สำหรับควบคุม LED invert เป็น True เพราะว่าตัว LED ทำงานแบบ Active Low ครับ เสร็จแล้วกด Install ที่มุมขวาบนเพื่อทำการแฟลชตัวบอร์ด เลือกเป็นผ่าน USB ของ Raspberry Pi ครับ ซึ่งเราได้ทำการเชื่อมต่อไปแล้ว ตรงส่วนนี้ก็จะเห็นว่ามีตัว USB Serial 2 ตัวก็คือตัวก่อนหน้านี้ที่เราทำการเชื่อมต่อก็จะเป็น NodeMCU ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Sonoff ของเรานะครับ ซึ่งตัว Sonoff ของเราก็จะเป็นตัว /dev/tty USB 1 ครับ ก็เลือกเป็นตัวนี้ครับ เมื่อแฟลชเสร็จแล้วทำการกด stop กดกากบาทที่มุมซ้ายบนออกมาครับ จะเห็นว่าที่ไฟล์ YAML ยังขึ้นออฟไลน์อยู่ ให้เราทำการถอดสาย jumper ออกจากตัว Sonoff และประกอบตัว Sonoff กับสภาพเดิมครับ จากนั้นก็นำมาเชื่อมต่อกับไฟที่เราต้องการควบคุม และเสียบปลั๊กจ่ายไฟให้อุปกรณ์ จะเห็นว่าไฟล์ YAML ของตัว Sonoff ก็จะเป็นออนไลน์แล้ว ที่ Overview จะยังไม่เห็นสวิตช์ของ Sonoff แสดงขึ้น ให้มาที่ตั้งค่าเลือก Device and Service เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นอุปกรณ์ของเราที่เป็นการใช้งาน esphome แสดงอยู่ กด Config จากนั้นกด Submit และกด Finish ครับ กลับมาที่ Overview ก็จะเห็นว่ามีสวิตช์ Sonoff ที่เราตั้งชื่อไว้แสดงขึ้นมาแล้ว เช่นเดียวกับ NodeMCU เราสามารถควบคุม Sonoff ได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ต ซึ่งปกติแล้วการใช้งาน Sonoff ร่วมกับแอป eWeLink นั้นจำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการสั่งการควบคุมครับสำหรับการเชื่อมต่อ Home Assistant กับ NodeMCU ESP8266 และ Sonoff Basic R2 ด้วย esphome ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ในวิดีโอต่อไปผมจะนำอุปกรณ์ชนิดใดมาใช้งานร่วมกับ Home Assistant อีก ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ